ขึ้นนั่ง ขึ้นนั่งลงแล้ว
เย้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery นะฮะ หลังจากที่ดีมลงไอซ์แบร์กับกริซลี่ไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคิวของน้องแพนแพนแล้วครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าน้องแพนแพนเนี่ยมีเรื่องราวเป็นมายังไงนะฮะ ก็ไปติดตามกันเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วย และถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ไป แพนแพนเป็นหนึ่งใน 3 ตัวละครหลักของการ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง We Bare Bears สามหมีจอมป่วน โดยหลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับพี่ใหญ่ของเหล่าสามหมีอย่างกริส และน้องเล็กอย่างหมีแข่งไปแล้ว ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงสมาชิกแก๊งสามหมีคนสุดท้าย นั่นก็คือแพนแพนหรือหมี panda มี panda มี panda จอมติดโซเชียล ซึ่งเป็นพี่คนกลางของเหล่าสามหมีนั่นเอง แพนแพนเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวและมีอารมณ์ศิลปิน จนบางครั้งก็อาจจะมากไปสักหน่อย โดยเขานั้นเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมเอเชียสำหรับคนในโลกตะวันตกเลยทีเดียว เห็นได้จากการที่เขาชอบอยู่กับโทรศัพท์ และชื่นชอบตัวละครในอนิเมะที่มีชื่อว่ามิกิจัง ในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 1 ชื่อตอนว่า Our Stuff ได้แสดงให้เห็นว่าแพนแพนนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนแอ จากการที่ถูกลูกบอลกระเด็นใส่และล้มลงไปเลย หรือในซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 5 ชื่อตอนว่าราฟแพนแพนถูกราฟท้าแข่งงัดข้อด้วยกัน เพื่อจะแย่งกันกินสลัดในตอนแรกแพนแพนต้องใช้แรงอย่างมากกว่าจะสูสีกับราฟ แต่ในขณะที่แพนแพนกำลังจะชนะราฟ ราฟกลับใช้แรงจริงๆของตัวเองสวนกลับแพนแพนจนเขาชนะได้อย่างง่ายดาย นอกจากความอ่อนแอในด้านพละกำลังแล้ว แพนแพนนั้นยังมีอาการแพ้ต่อสิ่งต่างๆ และมีโรคประจำตัวอีกด้วย เช่นในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 5 ชื่อตอนว่า Panda's Day ได้แสดงให้เห็นว่าแพนแพนนั้นแพ้อาหารประเภทถั่ว จนตัวบวมขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
Buy some cookies? Oh my gosh!
แต่ก็โชคดีที่ได้ลูซี่ช่วยไว้ได้ทัน นั่นทำให้เขาตกหลุมรักลูซี่เข้าอย่างจัง
Hey, are you okay?
และในซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 12 ชื่อตอนว่าลูซี่บาร์เทอร์ เมื่อลูซี่หอมแก้ม panda ก็ทำให้เขาเขินมากและเอายาพ่นออกมาใช้ นั่นอาจหมายความว่าเขาเป็นโรคหอบนั่นเอง แพนแพนนั้นติดโซเชียลอย่างมาก โดยเราจะเห็นได้จากหลาย ๆ ตอนในซีรีส์ที่เขามักจะอยู่กับโทรศัพท์ และตามกระแสในโซเชียลอยู่เสมอ และด้วยความที่เขาเป็นคนตกหลุมรักคนง่าย จึงทำให้เขาเริ่มเดททางออนไลน์ ในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 21 ชื่อตอนว่า Video Date แพนแพนได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเซลีน โดยเธอนั้นแนะนำตัวว่าเธอเป็นคนฝรั่งเศส และแพนแพนก็ได้เล่าเรื่องของเขาให้เธอฟัง ซึ่งมีทั้งเรื่องที่จริง และเรื่องที่ไม่จริง จนกระทั่งวันหนึ่ง เซลินชวนเขาเดทออนไลน์ผ่านทางวิดีโอคอล นั่นทำให้พี่น้องหมีของเขาเนี่ยต้องมาช่วยเพื่อให้เรื่องที่แพนแพนบอกกับเซลินเป็นจริง เพื่อที่เธอจะได้ประทับใจ โดยคริสและหมีแข็งพยายามช่วยทุกวิถีทางทั้งการจัด backdrop ให้ การหาไฟสปอตไลท์รวมถึงการกำกับและสร้างเพลงประกอบอีกด้วย และสุดท้ายก็ล่มไม่เป็นท่า แต่ก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้ว เซลีนก็ไม่ได้เป็นคนฝรั่งเศสด้วยนั่นเอง ประวัติส่วนตัว ในซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 32 ชื่อตอนว่า Panda 2 เป็นตอนที่บอกเล่าเรื่องราวของแพนแพนในตอนที่ยังเป็นเด็ก โดยเขานั้นอาศัยอยู่ในสวนสัตว์บริเวณเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนเพียงคนเดียว ในตอนแรกแพนแพนเนี่ยนอนอยู่บนต้นไม้และตื่นขึ้นมาเพื่อรับอาหารจากปล่องส่งของ แต่แทนที่เขาจะกินมัน เขากลับเอามาวาดบนดินให้เป็นรูปหน้าคนและกอดกับดิน นั่นแสดงให้เห็นว่าเขาต้องการมีเพื่อนมาอยู่ด้วย เมื่อเจ้าหน้าที่ดูแลสวนสัตว์เห็น ดังนั้นในวันต่อมาเขาก็ส่งตุ๊กตาหมี panda ที่มีขนาดพอๆกับแพนแพนลงมาให้ ในตอนแรกแพนแพนตกใจและกลัวมากไม่กล้าเข้าใกล้ แต่เมื่อเห็นแล้วว่าตุ๊กตาตัวนั้นไม่ทำร้ายเขา เขาก็ค่อยๆทำความรู้จักรวมทั้งตั้งชื่อให้ตุ๊กตาตัวนั้นว่า panda 2และเชื่ออย่างสุดใจว่าตุ๊กตาตัวนี้มีชีวิตเหมือนเขา และเป็นเพื่อนกัน แพนแพนจึงพา panda 2ไปด้วยทุกที่ ไม่ว่าจะกินนอนเล่นน้ำหรือวิ่งเล่นไปมาจนกระทั่งวันหนึ่งแพนแพนเริ่มเบื่อกับชีวิตที่วนเวียนซ้ำไปซ้ำมาในสวนสัตว์ เขาจึงวางแผนที่จะหนีออกไปข้างนอก โดยเขานั้นได้ใช้ต้นไผ่มารัดรวมกันเป็นบันได และปีนออกไปทางปล่องส่งของ และไม่ลืมที่จะพา panda 2ไปกับเขาด้วย เมื่อแพนแพนลงมาจากปล่องเก็บของ เขาก็เจอกับเจ้าหน้าที่ดูแลสวนสัตว์ จึงเริ่มปลอมตัวเป็นรูปปั้น panda บนชั้นวางของ แต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่จับได้ แพนแพนจึงปีนขึ้นไปบนสุดของชั้นเก็บของเพื่อที่จะหนีแต่ชั้นวางของเนี่ยกลับล้มลง โชคดีที่มันหล่นลงมาทับเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ได้พอดี แพนแพนจึงพยายามวิ่งหนีหาทางออก จนพบเข้ากับหน้าต่างที่เปิดอยู่ แต่ไม่ว่าจะยังไงซะเขาก็ปีนไปไม่ถึงขอบหน้าต่าง เขาจึงต่อตัวกับ panda 2เพื่อที่จะปีนไปได้ถึง และเมื่อแพนแพนปีนถึงแล้ว เขาก็หันกลับมาบอกให้ panda 2ยื่นมือออกมาเพื่อจะหนีไปด้วยกัน โดยความที่เขาเชื่ออย่างสุดใจว่า panda 2นั้นมีชีวิต แต่ไม่มีมือยื่นมาแพนแพนจึงคิดว่า panda 2เนี่ยต้องการถ่วงเวลาให้ แต่แพนแพนก็ยังคงพยายามจะให้ panda 2หนีไปด้วยกัน แต่เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แพนแพนจึงจำเป็นต้องปล่อย panda 2ไว้ที่สวนสัตว์ และหนีออกมาได้สำเร็จ ความสามารถ ถึงแม้จะดูเหมือนว่าแพนแพนนั้นอ่อนแอและไม่น่าจะทำอะไรได้ด้วยตัวเองมากนัก แต่แพนแพนก็มีความสามารถที่เป็นประโยชน์มากมาย เพื่อช่วยเหลือพี่น้องและเพื่อนๆของเขา เช่น ความคล่องแคล่วว่องไว ในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 21 ชื่อตอนว่า Video Date อยู่ๆจากแพนแพนที่ไม่มีความสามารถในการเล่นกีฬา กลับวิ่งหนีและหลบหลีกกริสและหมีแข็งได้อย่างง่ายดาย แม้จะถือแล็ปท็อปอยู่ในมือก็ตาม
Finally, we're alone.
ความสามารถในการจดจำสิ่งต่างๆ ในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 1 ชื่อตอนว่า All Staff ได้แสดงให้เห็นว่าแพนแพนนั้นมีความทรงจำในรูปแบบภาพถ่าย โดยการจำหน้าและวาดภาพคนที่น่าจะเป็นคนเอากระป๋องของพวกเขาไปได้อย่างละเอียด และถึงแม้จะดูไม่มีพิษภัย แต่แพนแพนก็มีความสามารถที่น่ากลัวได้เช่นเดียวกัน เช่นการใช้โทรจิตและการควบคุมประจุไฟฟ้าหรือสายฟ้า ในซีซั่นที่ 4 ตอนที่ 24 ชื่อตอนว่า Braces แพนแพนได้รับพลังเหนือธรรมชาติแบบชั่วคราว จากการที่เขาดัดฟัน เมื่อเขาหงุดหงิดหรือเกิดอารมณ์โมโห จะทำให้เขานั้นสามารถควบคุมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยในตอนแรกเขาสามารถรบกวนคลื่นสัญญาณในทีวี ในร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า และสามารถสั่งการโทรศัพท์ได้โดยไม่ต้องใช้มือสัมผัส แต่ต่อมาสามหมีก็ได้ใช้พลังของแพนแพนในการบังคับตู้ขายของอัตโนมัติ รวมถึงการแกล้งคนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสามารถควบคุมเปลี่ยนป้ายโฆษณาได้ และเมื่อมีคนมาล้อแพนแพนเรื่องการใส่เหล็กดัด นั่นก็ทำให้เขาโกรธเป็นอย่างมาก จนสามารถควบคุมโทรศัพท์ให้ลอยไปบนฟ้าและระเบิดได้เลย แพนแพนจึงเริ่มใช้พลังของเขาในทางที่ผิดขึ้นเรื่อยๆ เช่นการเปลี่ยนไฟจราจรกระทันหันทำให้เกิดอุบัติเหตุใหญ่เลยทีเดียว หรือการที่เขาเข้าสู่สภาวะสัญชาตญาณดิบจากการอดอาหารเป็นเวลานานทำให้เขามีขนที่ยาวขึ้น กรงเล็บและฟันค่อยๆแหลมออกมา รวมทั้งมีนิสัยก้าวร้าวและมีแนวโน้มที่จะโจมตีทุกสิ่งที่เขาเห็น แต่สภาวะนี้ก็สามารถแก้ได้ด้วยการให้เขากินอาหารจนอิ่ม เกรดเล็กเกรดน้อย แพนแพนอาจเป็นมังสวิรัติเพราะส่วนใหญ่จะเห็นเขากินผัก รวมทั้งแพนแพนยังไม่กินไข่อีกด้วย แพนแพนสายตาสั้น เพราะเขานั้นใส่คอนแทคเลนส์อยู่ตลอดเวลา แพนแพนมีอาการกลัวหนูขั้นรุนแรงที่เรียกว่า mysophobia
และก็จบกันไปแล้วนะฮะกับเรื่องราวของแพนแพนใครอยากรู้เกี่ยวกับประวัติตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับไป